นมัสการพระอาจารย์ครับขอโอกาสครับ
อืม อืม
ตรงนี้ครับผม
ตรงไหนเอ่ยโอเค
ขอถอยไปตรง อุทธังโสโตอัตก
อกนิฏฐคามี
นิคามีครับผม
ว่า
เกิดเป็นสุทธาวาสใช่ไหมครับ
อืมชั้นที่ห้า
แต่ว่าไม่เคยได้ยินตรงที่ว่า อวิหาอาตปาสุทสาสุทสีตรงนี้ไม่เคยได้ยินเลยครับแต่ว่าจะได้ยินบ่อยๆก็คืออากนิฐาครับผม
ก็เพราะเราพูดเรื่องปัญจนังไง ถ้าพูดปัญจนังเนี่ยสี่ชั้นเนี่ยมันยังไม่ปัญจนังไง เพราะปัญจนังพระองค์รับรองแต่อุตตังโสโตอกนิฏฐคามี อยู่ในบุคคลสี่จำพวกมีอยู่ในโลก ที่ใช้สามสังโยชน์เป็นตัววัด นะ และนี่เป็นบุคคลพวกที่สาม พวกที่สองพวกแรกก็คือสกทาคามีพวกที่สองก็คืออุตตังโสโตอกนิฏฐคามี นะ พวกที่สามก็คืออันตราปริภายีพวกที่สี่คืออรหันต์ ดังนั้นเมื่อพูดถึงปัญจนัง อวิหาตปาสุทธสาสุทธสี ยังไม่ถึง แต่พวกนั้น กามโยคะวิสังยุตโต พลากแล้วจากเครื่องผูกในกาม ใช่ไหม ดังนั้นตัวสุทธาวาสเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว สี่ชั้นแรกกับชั้นที่ห้า
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
ตรงไหนเอ่ย
วิธีการนะคะอย่างเวลาทำสมาธิพยายามที่จะรู้อยู่กับลมหายใจให้ได้ตลอดเวลาแต่มันก็ปุ๊บ
อ๋อ อืม
นาน ถึงจะดึงกลับมา วันหนึ่งก็ พยายามจะรู้ตลอดเวลาแต่มันก็ไม่ได้ตลอดเวลาแล้วก็ คือจะเหนื่อยแล้วก็
อือฮึ
คือต้องทำ ซ้ำๆบ่อยๆ
ทำซ้ำๆ
แล้วก็เหมือนกับ
ใช่
สูดลมหายใจอย่างเงี้ยค่ะก็สูด แล้วก็ให้นิ่งๆแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะพระอาจารย์
อือฮึอือฮึ
ก็ทำซ้ำๆเรื่อยๆทำให้ได้ตลอดเวลาถ้าทำได้
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วถ้าเพลินไปนานๆก็กลับมา
อืม
พยายามกลับมาให้เร็ว
ใช่
ให้เร็วให้เร็วที่สุด
มันต้องมีเวลาที่เราหมดกำลังอ่ะ พอหมดกำลังก็ปล่อยคิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วทีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ท้อแท้แล้ว พอมีกำลังฮึดก็มาใหม่ นะ
ค่ะ
ละนันทิละนันทิสู้กันใหญ่เลย
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
เวลาโยมละนันทิ ละอุปติกับละภวะ แม่ดูมันเครียดคัดเนาะ แต่พอปล่อยให้ภวะมันเดินไปอุปติโอ้โหสบาย <laughs> เห็นไหมเห็นนะ เพราะมีสังโยชน์แล้วดันสบาย พอจะละสังโยชน์แล้วเครียดนะ เห็นไหมว่า นิสัย อนุสัยเนี่ย มันเคยชินมากเลย พอได้ทำตามความเคยชินกลับมีความสุข บอกผมรู้สึกสบายขึ้นเยอะ <laughs> ใช่ไหม แต่พอมา ทำความเพียรมาเดินมาโอ้โห เหนื่อยมาก เครียดคัดเลยทีนี้ ดังนั้นการสร้างอุปนิสัย เพื่อจะละอนุสัยเนี่ยมันถึงฝืนไง ฝืน แล้วอนุสัยนี้ ชินมาตลอดสังสารวัฏ โยมกำลัง รื้อ สังสารวัฏทั้งระบบ นะ ไม่ใช่ของง่าย คือทำได้ก็สุดยอดไงใช่ไหม ตั้งเป้าเราคือเราต้องตั้งเป้าว่าเราต้องทำได้ แต่อย่าลืมว่าเรากำลังโอ้โหแบบว่า อกุศลมูลทั้งหมดกุศลมูลทั้งหมดเททิ้งหมดเลย เนี่ย ดังนั้นถึงแม้100 ปียังไม่ได้ก็ปล่อยวางมันเถอะไม่เป็นไร นะ ก็ต้องทำไปอ่ะคือทำยันตายอ่ะ นะทำยันตาย 10-20 ปีนี่ต้องไม่คุยโอ้ผมทำมานานละโอ้ยันตายนั่นแหละ นะ ถ้า20 ปียังไม่ได้ก็ไม่ต้องท้อนะไม่ต้องท้อ
อาจารย์คะถ้าเกิดเราทำไปอย่างนี้เรื่อยๆจนถึงวาระสุดท้ายของเราอ่ะเราจะรู้
โอ้โหหลุดพ้นแน่นอน
แม้แต่ลมหายใจสุดท้ายของเราใช่ไหมคะ
ใช่เพราะการปฏิบัติถ้าโยมยืนการปฏิบัติได้จนกระทั่งมรณกาเลเนี่ยโอ้โห แค่ระลึกถึงบทแห่งธรรมยังสังโยชน์ห้าสิ้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใครควรเนื้อธรรมเนี่ยใช่ไหมในกาลานควรมรณกาเล
ค่ะ
ยิ่งโยมมีการละนันทิช่วงตลอดมรณกาเลเลยโอ้
ค่ะ
ใช่ไหมยังไงก็รอด
รอด
ใช่
กราบสาธุค่ะพระอาจารย์
เนาะ ของไม่ตรงกลาง
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ เป็นผู้มาใหม่ค่ะ แล้วก็ได้ ชมวิดีโอทาง YouTube อะค่ะ มาเป็นเวลา4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้ซื้อหนังสือไปอ่านค่ะ ก็ได้แต่อ่านหนังสือ แล้วก็อะไรที่มันยากๆ ก็ไม่เข้าใจก็ละไปเอาแค่เหลือแค่อยู่กับลมหายใจ แต่ว่า เวลาดู YouTube เวลาเขาพูดเรื่องขั้นชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เหมือนแบบเรายัง อ่อนอยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ทีนี้ก็เวลาอยู่กับลมหายใจเนี่ยก็จะอยู่ได้ไม่นาน
อืม
เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่ฟังมาว่าเราอาจจะแบบใช้เวลาไม่นานไม่มากพอท้อแล้วก็หมดความเพียรใช่ไหม
อืม อืม
แล้วทีนี้เราก็ใช้เวลาหลังจากที่เหลือเนี่ยอ่านหนังสือไปอะไรเงี้ยที่มันเป็นว่าที่ไม่ใช่ที่เป็นบทความออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็อ่านอ่านอ่านอะไรเงี้ยแล้วพอนอนอ่ะ ก็ ฝันไปอย่างเงี้ยค่ะ ฝันไปว่า นามกับรูปเนี่ยต้องอาศัยกันและกันในการเกิดละเมอเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยเลย
อืมอืม
แล้วก็แบบเหมือนเราสอนใครสักคนอ่ะเราเถียงกับเขาอ่ะซึ่งมีคนแบบแอนตี้เราเยอะอะค่ะ
อืม อืม อืม
ว่าแบบ ถ้าเธอพุทธวจนะเธอก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันแล้ว
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่นี้ก็ละเมอมาทุกคืนทุกคืนแล้ว
อืม
ก็เลยกลัวว่าแบบ เราจะวิปลาสหรือเปล่าหรือว่าจะแบบว่า ตายคาประตูนิพพานหรือเปล่า
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะพระอาจารย์
โอ้โหถ้าปฏิบัติวิปลาสให้มันรู้ไปเลยโยม
ใช่แต่มันละเมอรู้สึกเฮ้ยเราละเมอเป็นเรื่องเป็นราวเราจะไม่ถึงนิพพานละแล้วพอถ้าเกิดเราหมดลมหายใจก่อนสิ้นชีวิต
นะ อ่า
อย่างนี้ละเมออย่างนี้แล้วมันจะได้เรื่องไหมคะพระอาจารย์
อืม
หรือว่า มันเป็น
ก็ไม่เป็นไรนี่โยม
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เป็นไรเนี่ย มันก็ไม่ต่างกับฝันนั่นแหละ มันก็คือเวลานอนเนี่ยมันก็คิดไง นะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะหายไปล่ะคะ
อืม ต้องทำสมาธิให้มากขึ้น
แต่ว่าเรา
มันจะได้ สงบมากกว่าฟุ้ง
อันนี้คือเราอ่านจนเราฟุ้งประมาณนั้น
ฟุ้งแต่มันฟุ้งไปในธรรมไงมันฟุ้งไปในธรรมแต่ก็ฟุ้ง
ฟุ้งไป ฟุ้งไปในขอบเขตที่มันจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่ ก็ต้องหยุดปรุงบ้าง
ค่ะพระอาจารย์
รู้แค่ลมเข้าลมออก
ค่ะ ถ้าเรารู้โทษของร่างกายนี้เรามองว่าร่างกายนี้เนี่ย มันจะต้องสูญสลายไปใช่ไหมคะเช่นแบบ เราป่วยเราก็รู้แล้วว่าธาตุขันธ์เนี่ยมันไม่เที่ยงคือโยมเป็นคนที่แบบเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากคือแบบเป็นภูมิแพ้คือแพ้สารพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมีความรู้สึกว่าแบบ
อืม
ไม่อยากไปโรงพยาบาลละไปหมอก็ได้บอกว่าคุณต้องดูแลตัวเองนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะโยมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็ปล่อยมันช่างมัน ก็ดูแลไปตามอาการ พอถึงเวลา มันปวดตรงไหนแล้วก็ ดูไปดูธาตุดูขันธ์มันไป
อืม
ดูลมหายใจ จนมันจะขาดไปแบบนี้ก็คือ มองว่านี่คือแบบร่างกายมันตาย จนดับไปอย่างนี้ ถูกต้องมันถูกต้องไหมคะ
อืมอืมอืม ต้องอยู่กับการภาวนาเนี่ยจนลมหายใจสุดท้ายเลย
ใช่จนรู้ว่าเราไม่ได้เจ็บอันเนี้ยคือแบบว่าปกติเราไปฉีดยาเรารู้สึกว่าเราเจ็บอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
คนมาดึงเจ็บชั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วอย่างถ้าเกิดเราต้องผ่าตัดหรือว่าวาระสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องแบบทำจิต ตั้งแต่เริ่มจากตอนนี้ไปว่า ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแบบนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่
ค่ะ แล้วก็ <laughs> มีคำถามมาเยอะเลย
อืม
แต่ตื่นเต้นจนลืม ก็เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ แล้วก็ ชวนเพื่อนมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชวนคนสนิทหรือว่าคนที่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่พามา วันนี้ก็ใช้ Navigator ค่ะ ลงมาก็มาจนถูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ อยากจะมากราบพระอาจารย์นะคะ ที่ว่าพระอาจารย์เป็น กล้าหาญนะคะ ที่จะนำทำ ที่ มันถูกปิดที่ถูกปิดเนี่ยมาเปิดจนทำให้ทุกคนเนี่ยที่เขาแบบแอนตี้อะค่ะ เขาแบบรู้สึกว่าเขาต่อต้านทางนี้อยู่ แต่โยมมองมานานแล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่อะพอเหมือนมองมัน4 ปีมาแล้วอะพอยิ่งมองมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันคือใช่คือรัดสั้นตรงแล้วก็จริงอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า เรา ไม่ฉลาดรู้แค่ลมหายใจเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราอธิบายให้คนอื่นไม่เข้าใจ ซึ่งเราเคยอธิบายในร้านสังฆภัณฑ์ เดิมโยมเนี่ยขายของเป็นร้านสังฆภัณฑ์ใช่ไหมคะ ก็ จะต้องขายพวก ร่างทรงตุ๊กตาอะไรต่างๆนานาไม่ทราบว่าเดี๋ยวที่บ้านเปิดดูเห็นไหมก็ทน ก็ขายมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่รู้จักพุทธวจนะแต่ทีนี้ก็ไม่ได้ฟังแต่พอ2 ปีหลังเนี่ยที่แบบเฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะขายไปขายมาก็รู้สึกว่าเขา หวังในทานหวังจะให้ จะหายเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเราก็เริ่มเหมือนแนะนำว่าพี่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่เอาหนังสืออะไรอย่างเงี้ยของ พระศาสดาเราไปอ่านให้ฟังก่อนสิ้นใจดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นวาระสุดท้ายแบบต้องมาเสียเงินซื้อแบบสังฆทานเป็นพันๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าทำผิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่า ขอไปทำอย่างอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ไม่ต้องโกหกแล้วก็หลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย แล้ว ถ้าเราออกมาจากตรงนั้น เราจะไม่มีอะไรเลยเรามาแต่ตัวเปล่าซึ่งโยมมาคิดว่า ทุกอย่างอ่ะเราก็ต้องสร้างด้วยเหตุแล้วก็ปัจจัย เราไม่ เราจะอดตายเราจะเป็นอะไรตายเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับว่าเรามาพุทธวจนะนะถ้าเราออกมาจากตรงนั้นเนี่ยหนึ่งเราก็ได้เดินไปทางที่ถูกต้อง ซึ่งโยมคิดว่าเหมือนมันมีพระสูตรหนึ่งที่บอกว่า เหมือนต้นไม้ที่มัน คือต้นมันอยู่ตรงในร้านสังฆภัณฑ์นะคะแต่กิ่งอ่ะมันเอ็นไปข้างนอกแล้ว ประมาณเนี้ยโยมก็เลยตัดสินใจก้าวออกมา ซึ่ง ออกมาได้ประมาณ4 เดือนแล้ว ก็ เริ่มทำมาหากินใหม่ซึ่งอายุก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ ยังไม่ได้ร่ำมารวยอะไรแต่ว่า ก็ยังไม่ตายแต่ถ้าถึงเกิดว่าตายก็ไม่เสียดายค่ะที่ได้
อืม
ออกมาทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างที่ใจเราต้องการซึ่งถ้าใครไม่ทำตามเราเราก็เอ็นดูตนเอง
อืม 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 อืม
ค่ะแล้วก็
อืม
ส่วนอินทรีย์ภาวนาแล้วก็เหมือน ธุลีในดวงตาซึ่งเวลาที่คนเขาพูดถึงแบบทำชั้นไหนชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยโยมไม่เข้าใจลงเข้าใจแค่ว่า ละนันทิแล้วก็อยู่กับลมหายใจ
อืม
รู้เพียงเท่านี้เพียงพอไหมคะพระอาจารย์
อืม เหลือเฟือละเหลือเฟือ เก็บ10สังโยชน์เลย
ค่ะ
อืม
ก็อันนี้อยากจะมากราบพระอาจารย์ด้วยที่พระอาจารย์ได้นำ ถ่ายทอดซึ่งเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากสำหรับกลุ่มคนที่ มองว่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อไปโยมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อลูกหลาน ต่อ คนที่เกิดมาที่เขาไม่รู้
ใช่ ใช่
อริยสัจ ต่างๆที่
ใช่
หลานต่างๆมาของโยมเนี่ยออกมาเต็มเลย
อืม
หลานคิดว่าเขา เวลาเขาท้องหลานก็จะบอกว่าเป็นเพราะว่าเธอไม่รู้อริยสัจอะไรเงี้ยเธอถึงได้มาเกิดอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่
แล้วโยมก็ตัวคนเดียวโยมคิดว่าการที่อยู่คนเดียวเนี่ย มีคนบอกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้นะต้องเป็นทายาทสืบสกุลซึ่ง
อืม อืม
โยมคิดว่าไม่จำเป็น
อืมใช่
ร่างกายถึงเราจะตายตายคนเดียวโดยไม่ต้องเป็น
ใช่
มีคู่ครองก็ได้
ใช่
ประมาณนี้
ใช่มีคู่อาจจะไม่ได้อยู่ตอนตายก็ได้
ถูกพอเราตายปุ๊บ
<laughs> อาจจะต้องตายคนเดียว
ใช่เราก็ตายคนเดียว
เออ มันอนิจจัง
อันนี้จังค่ะพระอาจารย์
อ่า
ค่ะก็ ขอ เดี๋ยวจะขอกราบพระอาจารย์ก่อนกลับบ้านนะคะ
อ่า
ก็หมดคำถามเพียงเท่านี้ค่ะ
อืมอ่า
ค่ะ
ให้กำลังใจให้สู้ๆต่อไปได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำเร็จเนาะ อืม
กราบ <coughs> กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
อ่า
จาก ที่ได้ยินว่ามีคนถามพระพุทธเจ้าว่าใครเป็นผู้ยึด และพระพุทธเจ้าตอบว่าไม่มีผู้ยึด
อืม อ่าฮะ
และคำสตนังกับใครนี่
อืม
ขอให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยไหมคะว่ามันแตกต่างกัน
ถามคนละตำแหน่งไง ถามปุถุชน ขณะนั้นปุถุชนกำลังมีความเห็นว่า ตาเป็นเราไหม เป็น หูเป็นเราไหม
ค่ะ
รูปเป็นเราไหม
ค่ะ
แล้วเวลาเรากำลังเวลาเรายึดอันนี้อยู่นะเราจะรู้สึกว่าเราคือรูปเนี่ยยึดไหม แต่รูปจริงๆมีไหม
ไม่มี ก็เลย
ดังนั้นความเห็นปุถุชนตรงนี้กำลังผิดไหม
ค่ะ
ดังนั้นการบอกว่า ปุถุชนทั่วไปเนี่ยกำลังคิดว่า เนี่ยคือสัตว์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  เขาคิดว่าสัตว์หมายถึงรูปเนี้ยคือสัตว์ ดังนั้น สัตว์มันไม่มีในรูป นะสัตว์ไม่มีหมายถึงอย่างนี้ คำสอนนี้กับคนที่ยึดเต็มร้อย นะ ทีนี้สมมุติว่าคนนี้ฟังแล้วเริ่มเข้าใจ อ๋อไม่มี เอาแล้วอะไรเป็นสัตว์ล่ะคะ ใช่ไหม ก็เริ่มหาเพราะเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะจิตเขามีหรือจิตเขาเป็นสัตว์นะ พอมองลงไปในจิตก็ยังไม่เจอไปเจออารมณ์ สุขบ้างทุกข์บ้างสัญญาสังขารถูกต้องไหม พอดูไปอีกเอ้า ไอ้พวกนี้ก็ไม่ใช่สัตว์ หรือตัวจิตใช่แต่พอดูจิตจิตเกิดดับเอ้าจิตก็ไม่ใช่ นี่คือเขากำลังค้นหาว่าใครคือผู้ยึดติดถูกต้องไหม แต่เดิมเขาสำคัญว่ารูปคือผู้ยึดติดผู้เจ้าไม่ใช่ไม่มี นะ พอหามาสุด ผู้ยึดติดเนี่ยมีพอผู้เจ้าก็ทรงบัญญัติเองไงใช่ไหม ผู้เจ้าก็เลยมา สรุป ตรงสุดท้าย ดังนั้นโยมคนคนนั้นต้องถอยมาจนถึงวิญญาณ ถอยมาจนถึงจิต แล้วก็หาต่อเอ้าแล้วตกลงใครเพราะจิตก็ยังเกิดดับ อันเนี้ยคำเฉลยนะมาได้ละ ว่า วิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหาเนี่ย ฉันทะอันใดราคะอันใดนันทิอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณใช่ไหม มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณการติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นนั่นแหละสัตว์ เห็นนะ คำตอบมาตรงนี้ แต่ถ้าคนนี้ยังไม่ได้ปฏิบัติเลยเป็นปุถุชนเต็มร้อย เขาจะคิดว่ารูปเป็นเรา เนี่ยและรูปเป็นสัตว์ นี่ไง เพราะฉะนั้น คำว่าไม่มีเนี่ย สำหรับบุคคลแบบนี้ แต่ถ้าบอกว่าสัตว์ไม่มี แล้วพระเจ้าบอกนี้สัตว์มีหมายถึงอย่างนี้คำพระเจ้าก็ขัดกันนะสิ ถูกต้องไหม แต่สัตว์ไม่มีในรูป เพราะรูปเป็นดินน้ำไฟลมไม่ใช่สัตว์ รูปเป็นธาตุตามธรรมชาติสัตว์คือผู้ยึดติดในธาตุตามธรรมชาตินั้น แต่คนที่เข้ามายึดธรรมธาตุนั้นเป็นตนแล้วเป็นตัวตนแล้ว ใช่ไหม เขาก็ย่อมสำคัญมั่นหมายซึ่งดินโดยความเป็นดิน น้ำโดยความเป็นน้ำ สำคัญมั่นหมายว่านี่ตาของเราหูของเราจมูกลิ้นกายใจของเรา เนี่ย เอตังมามะ เนี่ยเอโสมัสมิ เอโสเมตา นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราคิดว่าดินเป็นเรา แต่ดินเป็นเราไหมไม่นี่ไงสำคัญผิดไหมล่ะ มีสัตว์ในดินไหม ไม่มี เนี่ยเข้าใจยัง แค่นี้แหละ จริงๆมันไม่ยากแต่มันเหลื่อมกันนะมันคนเลยงงอ่ะใช่ไหม บางคนก็เลยงง นะ ดังนั้น พอสั่งสมสุตตะไม่มากหรือว่าประสบการณ์น้อยปุ๊บก็จะเริ่มงงละ รู้พระสูตรไปเนี่ยรู้ แบบจำเหมือนกันนะ แต่ยังไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิปุ๊บก็จะเริ่มงง เอ๊ะตกลงแล้วสัตว์มีหรือไม่มี ถ้าบอกว่าไม่มีเอ้าอันนี้พระเจ้าบอกมีเอ๊ะอันนี้บอกไม่มีเอางงเองเห็นนะ แต่เพราะใช้คนละตำแหน่งกัน อันนี้ใช้สำหรับบุคคลแบบนี้นี่ใช้สำหรับบุคคลแบบนี้ เดินมรรคมาแล้วพร้อมหลุดแล้วกำลังหาคำตอบเอ๊ะตกลงใครเนี่ย เข้าใจไหม
กราบนมัสการพระเจ้าค่ะ ผู้มาใหม่เหมือนกันเจ้าค่ะ
อืม
มาแต่ไกล
อ่า
มา6 เดือนแล้วได้มา3 รอบเลยเจ้าค่ะ
อ่าอืม
ก็จะมาขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่
อืม
เปิดธรรมที่ถูกปิดเปิดให้ ได้ฟังแค่คำเดียวก็ทะลุปูโป่งก็
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไรดี มาด้วยความตั้งใจบินมา6 เดือนค่ะ
อ๋อ
มาที่นี่3 ครั้งแล้วค่ะ
อ๋อมาจากไหนประเทศอะไรเอ่ย
เยอรมันเจ้าค่ะ
เยอรมัน นี่
อีก2 อาทิตย์ก็กลับแล้วเจ้าค่ะ
อีก 2 อาทิตย์กลับนะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยมาขอกราบนมัสการลา
อืมอืม
เพราะว่ามันซึ้งมันพูดอะไรไม่ถูก ได้ยินคำว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติคำเดียวก็รู้หมด
อืม
ก็ไม่รู้จะมันตื้นตันหมดเจ้าค่ะ
อืม
แค่นี้ก็คิดว่าพอเพียงแล้วทั้ง ปีหนึ่งฟังใน
อืม
YouTube ค่ะ
อืม
เจอใน YouTube
อืม
ปีหนึ่งพอดีเดือนนี้แหละเจ้าค่ะ
อืม ดีดี ก็ฟังไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
อนุโมทนา เชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ คือตอนนี้ผมก็
อืม
ฝึกเพียรมาเรื่อยๆ
อืม
แต่พอมาเจอ คลื่นระลอกใหญ่ รอบหนึ่ง เราคิดว่าเราฝึกมา พอได้แล้วบ้างนิดหน่อย
อืม
พอรู้แล้วบ้าง ในเบื้องต้น แต่พอมาเจอคลื่นอีกรอบหนึ่งก็คือว่าบ้านแตกสลายขาดอะไรประมาณนั้น ยอมรับเลยครับว่า
อืม
พอมาเจอของจริงมันยาก
อืม
ผมก็เลยมาละนันทิเรื่อยๆ บางทีมันบอกว่า เราสู้กับมันไม่ไหวครับอาจารย์
อืม
เลยผมก็เลยอยากจะทราบว่าในการถ้าเกิดเรามาพิจารณาป้อนสัญญาในการเห็นโทษของมัน
อืม
ในการยึดติดของมันเนี่ย
อืม
ควบคู่กับการละนันทิไปด้วย พระอาจารย์
อืม
คิดว่าน่าจะปฏิบัติอย่างไรก่อนหลัง ตอนนี้ผมสับสนอยู่ครับ
เห็นโทษของมันละนันทิไปด้วย เริ่มได้ทั้งคู่เพราะมันดีทั้งคู่แหละ การเห็นอาทินวะก็เป็นเห็นให้ปล่อยวาง นะ
คล้ายกับว่าเราละนันทีแล้วเราสู้ไม่ได้เราชักเหนื่อยแล้ว เราก็เลยมามองเห็นอาทินวะ คือโทษของมัน
ได้หมดนะ
สลับกันไปได้
ใช่ใช่
บางทีแบบละละละมันก็มาแบบว่าเหมือนจี้ตูดมาติดๆเลยพอละไปแล้วเดี๋ยวเด้งกลับมาอีกแล้ว
ได้
แล้วการทำอานาปาไปด้วยล่ะครับพระอาจารย์
ได้หมด ได้ คือเที่ยวไปได้ในสี่ที่กายเวทนาจิตธรรม มรรควิธีที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเนี่ยโยมจะวนมรรคไหนก็ได้ ได้หมดอ่ะ เปลี่ยนอารมณ์บางทีมันโอ้ยมันเซ็งมันเบื่อตรงนี้ ไปหามรรคนี้เดินมั่ง นะ
แล้วผมเชื่อในพระสูตรที่ พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าให้หมั่นเยี่ยมเยียนภิกษุ
อืม
โดนกับตัวเองเลยครับ พอละห่างไปโลกธรรมดึงไป
อืม อืม
แล้วก็เห็นผลแล้ว
ใช่
เลยต้องวิ่งกลับมา
อืม
<laughs> อยู่กับพระองค์ต่อ
ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุเนี่ย
เสื่อมจริงๆครับ
ความเสื่อมอุบาสกอย่างพุทธเจ้าบอกเสื่อม
เสื่อมจริงๆครับ อันนี้กับตัวเองเลย
อาตมา ก็ได้ลองกับตัวเองแบบสมัยเป็นนักเรียน พอไปอยู่วัดเจอภิกขุอยู่กับสมณะแหมรู้สึกดีนะ ภาวนาดี พอออกจากวัดมาเสร็จ ก็ฟิตอยู่สักพักนะ
ครับ
เพราะว่าแรงจากวัดมันยังมีไงก็เดินจงกรมนั่งสมาธิพอนานไปนานไปสักห่าง <laughs> นั่งก็ห่างเดินก็ห่างมันจางไปเรื่อยๆโลกมันก็ดึงไปดึงไปเนี่ยเป็น
ครับ
เหมือนกันเลย
ครับ
ถึงเข้าใจนะ
เข้าใจโดยเป็นปัจจตังเลยครับพระอาจารย์
พอเราเป็นเราเข้าใจใช่
คือพอได้กลับมาแล้วเราก็
อืม
ได้บทเรียนที่แบบว่า ไม่ควรที่จะไปลองอีก
อืม เราก็มีกำลังเพิ่ม
ครับ
ก็เลยบางทีเนี่ยตั้งกรอบของตัวเองไว้สมัยเป็นนักเรียนก็ เราจะต้องไป ตามวงรอบอย่างนี้นะคือบังคับตัวเองเลยนะ ไม่งั้นเราก็รู้แล้วว่า เราจะแย่ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วอีกเรื่องครับอาจารย์คือตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะพระสูตรนี้เริ่มจะขัดในใจ แต่เราก็ยังไงก็ต้องเชื่อตถาคตน่ะ
อืม อืม
ลองดูไปเรื่อยๆสิ
อืม
ผมอยู่ที่บ้านทำงานส่วนตัวอยู่ที่บ้าน
อืม
ผมฟังเกือบทั้งวัน
อืม
เปิด YouTube ฟังพระอาจารย์บรรยายธรรมทั้งวัน แต่ความรู้สึกที่ตอบเรากลับมาเนี่ย เรามานั่งอยู่ใต้ศาลาไม้เนี่ย
อืม
ความลึกซึ้งความแยบคายมันคนละเรื่องกันเลยครับ
อืม
ตรงนั้นฟังได้คุณทำงานไป
อืม อืม
แต่ จิตคุณไม่ได้โฟกัสไปที่นั่น
อืมอืม
คุณยังมีอย่างอื่นที่จะต้องทำอยู่อีก
อืม
แต่มาอยู่ใต้ศาลาไม้ เราโฟกัสมาที่ พระอาจารย์แสดงธรรมภิกษุแสดงธรรม
อืมอืม อืม
ซึ่งผมเชื่อแล้วว่า พระสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ว่าอย่าขาดการเยี่ยมเยือนภิกษุ
อืม
จริง
อืม
มาก ลึกซึ้งครับ
อืม
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
ใช่ แล้วการตั้งใจเงี่ยโสลงสดับ เราก็จะเห็นว่าอย่างที่พระองค์บอกเลย นิวรณ์5จะดับ โพชฌงค์7จะบริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์ได้เลย